วันธรรมดาที่พิเศษ ตอนที่ สาม ความลับของรสชาติแห่งความสุข เรื่องราวที่โรงแรมอากิโนะยาโดะยังคงดำเนินไป ท่ามกลางความสุขของการกลับมาพบกันของซากุระอิ ริน และยามาโมโตะซัง วันเวลาที่หมุนผ่านได้นำพาแขกคนแล้วคนเล่าเข้ามาสู่ประตูไม้เก่าแก่แห่งนี้ คุณทานากะยังคงทำหน้าที่ของเขาอย่างไม่บกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลโรงแรม ชงชา หรือการให้คำแนะนำชีวิตด้วยมุกตลกหน้าตายที่ไม่มีใครเหมือน และแล้วในช่วงบ่ายคล้อยของวันจันทร์วันหนึ่ง ผู้มาเยือนคนใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น พร้อมกับกลิ่นอายของปริศนาที่ชวนให้ค้นหา
ชีวิตของเจ้าของโรงแรมก็เหมือนกับการทำซุปมิโซะนั่นแหละ ต้องมีส่วนผสมที่ลงตัว ทั้งความสงบ ความอลหม่าน และความลับที่ซ่อนอยู่ในเต้าเจี้ยว <laughs>
เสียงประตูเลื่อนเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นร่างของชายผู้หนึ่ง เขาก้าวเข้ามาพร้อมกับท่าทีสงบนิ่ง ทว่าใบหน้าของเขาดูไร้ชีวิตชีวา และแววตาหม่นหมอง ราวกับเพิ่งผ่านการเดินทางที่ยาวนาน ไม่ใช่แค่ระยะทาง แต่เป็นการเดินทางของจิตใจ แม้ชุดที่สวมจะดูสะอาด เนียบ แต่กลับไม่สามารถปกปิดความเหนื่อยล้าที่ฉายชัดบนใบหน้าของเขาได้เลย
ซูมิมาเซ็น ห้องพักยังว่างอยู่ไหมครับ
อิราชัยมาเซครับ ว่างครับ ห้องหมายเลขสามว่างอยู่พอดีเลย เชิญลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยครับ อืม เสื้อผ้าของคุณดูสะอาดเนียบเสียจนผมแทบจะไม่กล้าแตะต้องเลยนะครับ เหมือนเพิ่งออกมาจากสตูดิโอถ่ายภาพเสียมากกว่า ดูเหมือนคุณกำลังตามหาอะไรบางอย่างที่สำคัญมากเลยนะครับ
ชายผู้มาใหม่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาคือ ฟูจิตะ ฮิโรชิ อดีตเชฟอาหารฝรั่งเศสระดับมิชลินสตาร์ผู้โด่งดัง เขาเคยสร้างสรรค์เมนูที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกยอมจ่ายเงินเพื่อลิ้มลอง แต่ตอนนี้เขากลับอยู่ที่นี่ด้วยแววตาที่ว่างเปล่า
ผม ผมเป็นเชฟครับ อดีตเชฟน่ะ ผมแค่มาพักผ่อนครับ
อืม เชฟเหรอครับ ผมว่าคุณไม่ได้แค่มาพักผ่อนธรรมดานะ แต่คุณกำลังตามหาสูตรลับเทวดาอยู่ใช่ไหมครับ เหมือนกับที่ผมตามหาสูตรลับการทำโมจิไส้ถั่วแดงที่อร่อยที่สุดในโลกนั่นแหละ มันมักจะหลบซ่อนอยู่ในความทรงจำลึกๆเสมอใช่ไหมครับ <laughs>
ฟูจิตะฮิโรชิชะงักไป คำพูดล้อเล่นของคุณทานากะแทงใจดำเขาอย่างจัง เขาก้มหน้าลงช้าๆพลางถอนหายใจยาว ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองคุณทานากะ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเหนื่อยล้าและความสับสน
อืม เข้าใจเลยครับ คุณฟูจิตะ บางทีไอ้รสชาติที่หายไป มันอาจจะไม่ได้อยู่ในวัตถุดิบราคาแพง แต่มันอยู่ในหัวใจของคนทำนั่นแหละครับ เหมือนกับชาแก้วนี้ ถ้าคนชงไม่มีใจรัก ชาจะไม่มีวันอร่อย มันเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยใจ ไม่ใช่แค่ปลายลิ้น
คุณทานากะชงชาเขียวร้อนๆให้ฟูจิตะฮิโรชิ เขารับมาจิบช้าๆ ความอุ่นของชาแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย แต่ดูเหมือนจะยังไม่ถึงหัวใจ คุณทานากะเอนตัวพิงเคาน์เตอร์ เขาไม่ได้เร่งรัดหรือคาดคั้น แต่กลับเลือกที่จะแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของหมู่บ้าน ที่อาจจะช่วยเปิดใจฟูจิตะฮิโรชิได้
คุณฟูจิตะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเชฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบางคน ไม่ได้จบจากโรงเรียนสอนทำอาหารแพงๆหรอกนะครับ แต่เขาจบจากโรงเรียนชีวิต ที่สอนให้รู้จักรสชาติของความล้มเหลว ความผิดหวัง และการลุกขึ้นยืนใหม่ เหมือนกับการทำอาหารที่ไหม้แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ท้อแท้ แล้วเริ่มทำใหม่ให้มันอร่อยกว่าเดิม ที่หมู่บ้านของเรานี่ ก็มีพ่อครัวแม่ครัวเก่งๆเยอะแยะนะครับ อย่างคุณป้าฮารุที่ร้านขนมปังหน้าปากซอย ขนมปังแกไม่ได้หรูหราอะไรหรอกครับ ลูกค้าทุกคนสัมผัสได้ถึงรสชาติความสุขที่แท้จริงจากขนมปังของแกนะ บางทีความสุขก็ไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่หัวใจที่ใส่ลงไป
ฟูจิตะฮิโรชิเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เขานึกถึงภาพลูกค้าที่ต่อคิวยาวเหยียดที่ร้านอาหารหรูของเขาในโตเกียว ผู้คนเหล่านั้นต่างชื่นชมในความประณีตและรสชาติอันเป็นเลิศ แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา เขาเคยสนใจมันมากแค่ไหนกันนะ เขากลับมามองถ้วยชาในมือ ชาเขียวเรียบง่าย แต่ทำไมวันนี้มันถึงดูมีความหมายมากกว่าที่เคย
ผม ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ยังไงแล้วครับ ผมรู้สึกเหมือน ผมเสียทุกอย่างไป
คุณฟูจิตะซังครับ เรื่องแค่นี้เรื่องเล็กมากครับ ขนาดผมยังหาวิธีซ่อนขนมโมจิ ไว้ไม่ให้ตัวเองเผลอกินหมดตั้งแต่เช้าได้เลย <laughs> เอาล่ะครับ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของโรงแรมผู้รอบรู้ทุกเรื่อง ผมมีข้อเสนอดีให้คุณ พรุ่งนี้เช้า ผมอยากให้คุณลองไปเดินเล่นที่ป่าสนซีด้า ด้านหลังโรงแรมดูนะครับ บางทีกลิ่นอายของธรรมชาติ และเสียงของลำธารอาจจะช่วยเปิดประสาทสัมผัสของคุณ ให้กลับมารับรู้รสชาติของชีวิตอีกครั้งก็ได้นะครับ เชื่อผมเถอะ มันดีกว่าการนั่งจมอยู่กับความรู้สึกที่อ้างว้างแน่นอน บางทีคุณอาจจะเจอวัตถุดิบชิ้นใหม่ที่ไม่ได้มาจากตลาดชั้นนำ แต่อาจจะมาจากใจของคุณเอง หลังจากนั้นผมขอเชิญคุณฟูจิตะนั่งดื่มชาด้วยกันนะครับ
ฟูจิตะฮิโรชิเงยหน้าขึ้นมองคุณทานากะ แววตาที่เคยหม่นหมอง เริ่มมีประกายเล็กน้อย หรือว่าที่นี่ ที่โรงแรมอากิโนะยาโดะแห่งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบความลับของรสชาติแห่งความสุข ที่เขาตามหามานาน ชาในมือของเขาดูเหมือนจะมีรสชาติที่แตกต่างออกไป รสชาติของความหวังที่กำลังก่อตัวขึ้นช้าๆในใจ หวังว่าแสงตะวันยามเช้าในป่าสนซีดาจะนำพาคำตอบมาให้เขา บางที สิ่งที่ขาดหายไป ไม่ใช่เทคนิคการทำอาหาร แต่เป็นความบริสุทธิ์ของหัวใจ
เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในโรงแรมอากิโนะยาโดะพร้อมกับอากาศที่บริสุทธิ์และสดชื่น คุณทานากะกำลังเตรียมชาสำหรับแขกคนพิเศษ ทันใดนั้น ประตูโรงแรมก็เปิดออกอีกครั้ง เผยให้เห็นรอยยิ้มอบอุ่นของคุณป้าฮารุ เจ้าของร้านขนมปังประจำหมู่บ้าน ที่เดินเข้ามาพร้อมกับตะกร้าสานใบใหญ่ กลิ่นหอมกรุ่นของขนมปังอบใหม่ ลอยคุ้งไปทั่วห้องโถง
อรุณสวัสดิ์จ้ะคุณธนากะ วันนี้ฉันอบขนมปังรสฟักทองออกมาใหม่ๆเลยนะ ตามคำขอของคุณธนากะ เห็นว่ามีแขกคนสำคัญมาพักที่โรงแรม ไหนๆคะ ป้าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
คุณป้าฮารุ มาได้จังหวะพอดีเลยครับ เหมือนผมกำลังคิดถึงขนมปังของคุณป้าอยู่พอดี ใจเย็นๆไว้นะครับป้าฮารุ แขกคนพิเศษกำลังจะลงมาแล้ว เขาเป็นคนที่จะต้องได้ลิ้มรสชาติความสุขที่แท้จริงครับ เชิญนั่งเลยครับ
คุณป้าฮารุจัดวางขนมปังบนโต๊ะอย่างพิถีพิถัน ในเวลาไม่นาน ฟูจิตะฮิโรชิก็เดินลงมาจากชั้นบน สีหน้าของเขาดูดีขึ้นเล็กน้อย หลังจากการเดินเล่นในป่าสนซีดา แต่ก็ยังคงมีความครุ่นคิดอยู่ในแววตา เขาเดินเข้ามาในห้องโถง และสายตาก็ปะทะเข้ากับคุณป้าฮารุและตะกร้าขนมปัง
อรุณสวัสดิ์ครับ คุณฟูจิตะ มาพอดีเลย นี่คือคุณป้าฮารุครับ เจ้าของร้านขนมปังประจำหมู่บ้าน เอ่อ ส่วนนี่คือคุณฟูจิตะครับคุณป้า คุณฟูจิตะเนี่ย อดีตเชฟอาหารฝรั่งเศสระดับมิชลินสตาร์เลยนะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณเชฟ ป้ารู้จักคุณฟูจิตะค่ะ ป้าติดตามผลงานของคุณนะคะ ชอบมากๆ ส่วนป้าแค่คนทำขนมปังธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ คุณฟูจิตะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณป้า อืม อืม กลิ่นหอมมากเลยครับ อย่าถ่อมตัวเลยครับคุณป้าฮารุ ขนมปังของคุณป้า ผมว่าไม่ธรรมดานะครับ
เชิญชิมเลยครับ คุณฟูจิตะ ขนมปังของคุณป้าฮารุนี่แหละครับ ต้องเป็นบทเรียนแรกของรสชาติที่หายไป ที่คุณตามหาอยู่แน่ๆ
ฟูจิตะฮิโรชิหยิบขนมปังชิ้นหนึ่งขึ้นมา กลิ่นหอมอบอวลของแป้งที่ถูกอบอย่างพิถีพิถันแตะจมูก เขากัดไปหนึ่งคำ เนื้อขนมปังนุ่มละมุนลิ้น ความหอมหวานจากฟักทองผสานกับความเค็มเล็กน้อย มันเป็นรสชาติที่ลงตัวอย่างเรียบง่าย แต่กลับสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้ามาในใจ เป็นรสชาติที่เขาไม่เคยพบเจอในอาหารหรูหราที่เขาเคยทำ รสชาติของความรัก และความตั้งใจที่บริสุทธิ์
นี่ นี่มัน อร่อยมากครับ ผมไม่เคยได้ลิ้มรสอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
จริงเหรอคะ ป้าดีใจจังเลยค่ะ ป้าก็แค่ทำด้วยความรัก ที่อยากให้ทุกคนมีความสุขเท่านั้นเองค่ะ
เห็นไหมครับคุณฟูจิตะ บางทีรสชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ไม่ได้มาจากส่วนผสมที่หายากที่สุด แต่มาจากใจที่บริสุทธิ์ที่สุดต่างหาก เหมือนกับคำว่าสุขที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่มักจะถูกมองข้ามไป เพราะเรามัวแต่ไปตามหาความหรูหรา
ฟูจิตะฮิโรชิก้มหน้าลงช้าๆ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความผิดหวัง แต่เป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจ และกำลังใจที่กำลังก่อตัวขึ้น เขาเริ่มเข้าใจในสิ่งที่คุณทานากะพยายามจะบอก ขนมปังชิ้นนี้ และคำพูดของคุณทานากะ เหมือนกุญแจที่ค่อยๆ ไขประตูสู่ความรู้สึกที่เคยถูกปิดตายในใจของเขาให้เปิดออกช้าๆ รสชาติแห่งความสุขที่เขาตามหา อาจจะไม่ได้อยู่ในครัวระดับมิชลินสตาร์ แต่อาจจะอยู่ในขนมปังอบอุ่นจากเตาของคุณป้าฮารุ และหัวใจที่เปิดกว้างที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นี่คือเรื่องราวการค้นพบรสชาติแห่งความสุขของเชฟฟูจิตะ และเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไร โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ